สิบห้า บทเรียนชีวิตและธุรกิจโดย Bedros Keuilian Bedros Keuilian คือผู้ประกอบการเจ้าของแบรนด์ Fit Body Boot Camp และธุรกิจแฟรนไชส์ฟิตเนสที่มีทรัพย์สินรวมอยู่ที่ราวๆ สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในวัย สี่สิบห้า ปี และนี่ก็คือคำแนะนำที่เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตและการทำธุรกิจ บทเรียนที่หนึ่ง พาสาวๆไปออกเดท Bedros บอกว่าในชีวิตการทำธุรกิจของเขานั้น คนทำธุรกิจส่วนใหญ่มักหมดเวลาไปกับการเปลี่ยนแปลงโลก จนมีเวลาให้กับคนรอบตัวน้อยลง โดยเฉพาะแฟน คู่สามีภรรยา และลูกๆ โดยเขาได้เรียนรู้ว่า หากเราให้ความสนใจกับคนในครอบครัว คนรอบๆตัวเรานั้น จะทำให้ชีวิตคู่และชีวิตในการทำธุรกิจนั้นมีความสุข และคุณจะได้คู่ชีวิตที่ happy และพร้อมที่จะ support ทั้งตัวคุณและธุรกิจของคุณ โดยวิธีการที่เขาทำก็คือ ให้ลงตารางไปก่อนเลยว่า คุณจะชวนแฟนไปออกเดทวันไหน ไปดินเนอร์วันที่เท่าไหร่ หรือจะพาลูกๆไปท่องเที่ยวไปใช้ชีวิตกับพวกเขาวันใดบ้าง แล้วจากนั้นก็ให้คุณค่อยวางตารางงาน วางตารางการทำธุรกิจ รอบๆกิจกรรมเหล่านั้นอีกทีหนึ่ง บทเรียนที่สอง ปั้นลูกๆให้เป็นอัศวินขี่ม้าขาวในอนาคต โดยส่วนตัวของ Bedros เขาบอกว่าเขาเติบโตมาที่ไม่ได้เป็นผู้ชายที่ดีเลิศเลออะไร เพราะในช่วงวัยรุ่นนั้น เขาก็เคยถูกเจ้าหน้าที่ไล่ล่าด้วยเฮลิคอปเตอร์มาก่อนหน้านี้ ในระหว่างที่เขาหลบหนีจากการเป็นขโมยขึ้นบ้านคนอื่นมาก่อน แต่โชคดีที่เขาได้รับการให้อภัยจากสังคม แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งสาเหตุที่เขาเป็นแบบนั้นก็เพราะในช่วงวัยเด็ก เขาไม่ได้รับการสั่งสอนที่ดีมากพอ เขาไม่รู้ว่าจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้อย่างไร ดังนั้นเขาจึงเรียนรู้ได้ว่า หากวันนี้คุณมีลูกๆ โดยเฉพาะลูกชายที่ยังเล็กอยู่ จงสอนให้พวกเขาเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เป็นสุภาพบุรุษ รู้จักการให้เกียรติผู้อื่น โดยเฉพาะกุลสตรี รู้จักปกป้องคนที่คุณรัก ราวกับอัศวินขี่ม้าขาวไปช่วยพวกเธอได้ทุกที่ทุกเวลา บทเรียนที่สาม อย่าได้เรียกร้องความเห็นใจจากผู้อื่น ด้วยการทำตัวเองให้น่าสงสาร น่าเวทนา น่าเห็นอกเห็นใจ เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่น่าดู ไม่ใช่สิ่งที่มีเกียรติมีค่าซะเลย มันทำให้คุณดูเป็นคนอ่อนแอ ดังนั้นถ้าหากเราต้องการให้ใครสักคนหันมาสนใจ ให้ความสนใจ ให้ความประทับใจแก่ตัวคุณแล้วแล้วก็ สิ่งที่คุณควรทำก็คือ การทำตัวของคุณเองให้เป็นคนที่ดี เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่เจ๋งที่สุดในแบบของตัวคุณเอง ซึ่งถ้าคุณทำงานประจำ ก็ทำให้ดีจนทุกคนในบริษัทต้องหันมามองคุณ หรือถ้าคุณทำธุรกิจ ก็ทำให้ออกมาเจ๋งจนคนอื่นหันมาให้ความสนใจ หรือถ้าคุณเป็นนักกีฬา ก็ฝึกซ้อมจนเก่ง จนเจ๋ง จนคนทุกคนในทีมต้องซูฮกคุณ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นในวงการไหนก็ตามที หากคุณขึ้นเป็นตัวท็อปได้ ทุกคนในวงการจะหันมาให้ความสนใจในตัวคุณเอง ดังนั้น คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไล่ตามใครต่อใคร เพื่อให้พวกเขาหันมาสนใจ แต่จงทำให้ตัวเองนั้นเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด จนคนอื่นๆหันมาติดตาม หันมาให้ความสนใจในตัวคุณ บทเรียนที่สี่ Always keep your word พูดในสิ่งที่ทำ และจงทำในสิ่งที่พูด คำพูดของคุณจะดูศักดิ์สิทธิ์ มีแต่คนเชื่อถือ เพราะคุณพูดจริง ทำจริง จงเป็นคนที่รักษาสัญญา พูดแล้วต้องทำให้ได้ บทเรียนที่ห้า จงเป็นตัวของตัวเอง ทั้งในที่สาธารณะ และในที่ลับ ซึ่งถ้าหากปกติคุณอยู่ที่บ้านคุณเป็นคนอย่างไร เวลาออกนอกบ้านก็แสดงให้ผู้อื่นเห็นว่าคุณเป็นคนอย่างนั้น เพราะไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่เสแสร้งแกล้งทำ ต่อหน้าทำอีกอย่าง ลับหลังเป็นอีกอย่าง มันไม่เป็นผลดีต่อตัวคุณเอาซะเลย บทเรียนที่หก มีวิสัยทัศน์ มีเป้าหมาย มีภารกิจในชีวิตที่ชัดเจน ยกตัวอย่างจากตัวของเขาเอง เช่น เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากนักร้องชื่อดังอย่างจัสติน ทิมเบอร์เลค ที่ถือได้ว่าเป็นผู้บริจาครายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในองค์กรการกุศล เกี่ยวกับโรงพยาบาลที่ช่วยเหลือเด็ก ดังนั้นเขาจึงทำทุกอย่างเพื่อให้ไปจุดๆนั้นบ้าง ซึ่งในตอนนี้เขาก็ช่วยอุปการะเด็กๆ อยู่ด้วยกันราวๆประมาณ เก้าสิบเจ็ด คน และเป้าหมายของเขาก็อยากจะช่วยเหลือเด็กที่ยากไร้นับพันนับหมื่นคน เขาจึงออกแบบและผลักดันธุรกิจให้เติบโตมากยิ่งขึ้น ทำการตลาดมากยิ่งขึ้น เพิ่มยอดขายมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะได้มีเงินไปบริจาคแก่เด็กๆได้มากยิ่งขึ้น ดังนั้นเอาให้ชัดเอาให้เคลียร์ว่าภารกิจในชีวิตนี้ของคุณคืออะไร เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว จะมีคนมากำหนดเป้าหมาย มากำหนดภารกิจชีวิตให้คุณแทน บทเรียนที่เจ็ด จ่ายก่อน แล้วค่อยรับในภายหลัง โดยการที่คุณลงมือทำอะไรสักอย่างด้วยตัวของคุณเอง ด้วยความมุมานะ ด้วยความอุตสาหะ ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านความเจ็บปวด ผ่านความยากลำบาก ผ่านการทำงานอย่างหนัก เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจ ผ่านความล้มเหลวมาหลายต่อหลายครั้ง บาดแผลเต็มตัว เคยลำบาก เคยไม่มีเงินกินข้าว เคยเป็นคนไร้บ้านมาก่อนนั้น สิ่งที่คุณสมควรได้รับในวันนี้ คุณสมควรได้รับมันอย่างยิ่ง ทั้งชื่อเสียง เงินทอง ลาภ ยศ ได้รับการสรรเสริญ ได้รับความสุข ความอิ่มเอมใจอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ดังนั้น สิ่งที่คุณทุ่มเท สิ่งที่คุณจ่ายในอดีต เมื่อมาถึงวันนี้ คุณจงน้อมรับ ยืดอกรับ สิ่งที่คุณสมควรได้รับ บทเรียนที่แปด Good Leader การเป็นผู้นำที่ดี การเป็นผู้ประกอบการที่ดี การเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนั้น พวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มักจะแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นได้ ยิ่งปัญหาดังกล่าวมีความซับซ้อนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำเงินได้มากขึ้นเท่านั้น และนอกจากนั้นผู้นำที่ดียังจะต้องสามารถสื่อสารในสิ่งที่พวกเขาอยากนำเสนอได้เป็นอย่างดี สุดท้าย ผู้นำที่ดีมักจะตัดสินใจได้เด็ดขาด รวดเร็ว และแม่นยำ บทเรียนที่ เก้า Be humble เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนนอบน้อมต่อผู้อื่น เวลาเข้าหาผู้อื่นจงเข้าหาเพราะอยากช่วยเหลือพวกเขาจริงๆ อย่าเข้าหาผู้อื่น เพียงเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อยู่ท่าเดียว บทเรียนที่ สิบ ตั้งระดับมาตรฐานเอาไว้ในระดับสูง อย่าลดมาตรฐานตัวเองลง ทั้งต่อตัวคุณและคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นในด้านของสุขภาพ mindset ของคู่สมรส ของลูกๆ ของเพื่อน ของ partner หรือของลูกค้า ยกตัวอย่างเช่นจากตัวของเขา ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เขาเข้าไปในร้านขายของ และพบเจอกับพนักงานขายที่สุภาพ บริการอย่างดี อย่างมีระดับ ตัวของเขาเองก็พร้อมที่จะซื้อทุกสิ่งทุกอย่างจากนักขายคนนี้ เพราะเขาประทับใจในบริการ หรือส่วนตัวของเขาเองเขาจะเป็นคนที่รักษาความสะอาดอยู่เสมอ เสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะ ต้องดูสะอาดสะอ้าน รถยนต์ต้องดูสะอาดไร้ฝุ่นอยู่เสมอ และทำให้ตัวเองสามารถพักโรงแรม ห้า ดาวได้ สามารถกินอาหารระดับภัตตาคารได้โดยจ่ายไหว และนอกจากนั้น คนในครอบครัว รวมถึงคนรอบๆตัวของเขา ก็สมควรได้รับในสิ่งที่ดีที่สุด สมควรได้รับสินค้าและบริการในระดับสูง แต่อย่าเข้าใจผิดว่าให้ใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือสุรุ่ยสุร่าย เพราะสิ่งที่เขาพูดมานั้น คือการนำพาตัวเองให้ไปอยู่ณจุดที่เขาสามารถจ่ายได้ ในจุดที่เขาสามารถจ่ายไหว โดยที่ไม่ได้รับผลกระทบต่อการเงินส่วนบุคคล บทเรียนที่ สิบเอ็ด Make a ton of money ทำเงินให้เยอะๆเข้าไว้ ซึ่งหากคุณยังคงใช้ชีวิตอยู่ในสังคมมนุษย์ คุณยังคงจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก เพื่อเข้าถึงสินค้าและบริการต่างๆที่มีคุณภาพสูง ซึ่งมันอาจจะใช้เงินเยอะกว่าที่คุณคิดเอาไว้ซะอีก และตามสโลแกนที่เราเคยได้ยินมาว่า เงินไม่สามารถซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นเกือบทั้งหมด ล้วนแล้วแต่ต้องใช้เงินแทบทั้งสิ้น บทเรียนที่ สิบสอง Stay fit จงทำให้ร่างกายฟิต ความเฉียบคมฟิต และจิตใจสงบนิ่งอยู่เสมอ เพราะเป้าหมายของเขาคือการอยู่อายุยืนยาวถึง หนึ่งร้อย ปี ดังนั้นเขาจึงจำเป็นที่จะต้องทำให้ร่างกายแข็งแรง ออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ กินอาหารที่มีประโยชน์ รายล้อมไปด้วยผู้คนที่ดี รายล้อมไปด้วยผู้คนที่คิดบวก จงเลิกเสพข่าวเชิงลบ เลิกเสพเรื่องที่ไร้สาระ เพราะเมื่อเรามีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่แข็งแกร่ง เราก็มีแรงทำงานได้เยอะ คิดโปรเจกต์ใหญ่ๆหาเงินได้มาก และยังบริจาคเงินช่วยเหลือสังคมได้มากขึ้นอีกด้วย บทเรียนที่ สิบสาม Show Respect ให้ความเคารพแก่ผู้อื่น แล้วผู้อื่นจะให้ความเคารพเรากลับคืนมา เพราะเมื่อเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีจิตใจดี เป็นผู้รับฟังที่ดี และช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ผ่านการกระทำให้ผู้อื่นได้รับรู้ แต่แน่นอนว่าในบางครั้งจะมีคนที่ไม่ให้เกียรติคุณ ไม่เคารพคุณ ไม่ว่าคุณจะให้เกียรติพวกเขามากแค่ไหนก็ตามที สิ่งที่คุณสามารถทำได้เลยก็คือ การให้ความเคารพในตนเอง แล้วเดินถอยหลังออกมาจากพวกที่ไม่เคารพคุณเหล่านั้นออกมา บทเรียนที่ สิบสี่ ไม่พูดโกหก ไม่พูดนินทา ไม่แพร่ข่าวลือ ไม่อิจฉาริษยาในความสำเร็จของผู้อื่น เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นคนที่พูดไม่ดี ก็จะไม่มีใครอยากคบหาสมาคมกับคุณ บทเรียนที่ สิบห้า Challenge yourself ตัวของเขาเชื่อว่าการที่เราพยายามเรียนรู้และฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้นอยู่เสมอ ยกตัวอย่างเช่น แม้ว่าตอนนี้เขาจะมีอายุ สี่สิบห้า ปีแล้ว แต่เขาก็พยายามฝึกฝนการวิ่งทุกวัน เพื่อไปวิ่งแข่งขันมาราธอนจนได้ แม้ว่าร่างกายของเขานั้นจะไม่เอื้ออำนวยก็ตามที ดังนั้นจงท้าทายตัวเองอยู่ตลอด เพื่อให้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานอยู่เสมอ ซึ่งตัวของ Bedros เขาก็เชื่อว่า หากใครก็ตามที่ปฏิบัติตามคำแนะนำของเขา จะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และนี่ก็คือ สิบห้า บทเรียนชีวิตและการทำธุรกิจ โดย Bedros Keuilian แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับ ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส่งหัวใจ หรือสมัครเป็น Supporter ก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ